Vlad and Niki.
กินข้าวกินข้าว แม่ครับแม่ครับ
รอเดี๋ยวนะ
แม่ครับ
นี่ของลูกแล้วก็ของลูก
เออนี่ไม่ใช่ที่ผมอยากกินเลย
นี่ของลูกจ้ะ
Hey you.
แม่ครับผมอยากกินขนมหวานผลไม้หอมด้วย
แต่นี่มันของเด็กทารกนะจ๊ะ
สำหรับเด็กทารกเหรอ
Okay. What?
นิกกี้พี่เข้าใจแล้ว โอเค กินข้าวกินข้าวกินข้าว
ลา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 หาคริสเหรอ
หิวข้าวหิวข้าว
โอเคโอเค
เย้
หา ลาลาหาดูทีวีกันอีกแล้วเหรอ
เฮ้ยแม่กำลังมาแล้ว อุ๊ยอุ๊ย
หืมคริส
ได้ผลด้วย
Hey, you!
นี่
No!
นิกกี้เกิดอะไรขึ้นหา
อ๋อ
อยู่ไหนกันเนี่ยมาหาแม่หน่อยนิกกี้นิกกี้โอ้คริสลูกรักของแม่นี่นะ ไม่ต้องห่วงนะเดี๋ยวแม่เก็บทุกอย่างให้เอง
เย้
โอเค
เย้ นิกกี้อยากได้ของเล่นใหม่ไหมอยากสิแม่ครับแม่ครับ เงี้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 
โอ้คริสลูกรักไม่ต้องร้องนะของเล่นใหม่
ฮ่า
โอ้ จูดูชูชูชู
หา
What?
โอเค
โอ้วลาดและนิกกี้นี่นะ <laughs> แม่อยากได้แบบนี้วลาดนิกกี้ข้าวเที่ยงพร้อมแล้ว ฮ่าฮ่าจับได้แล้ว ฮ่าฮ่า
โอ้ แม่กันเถอะ
ฮ่า
หาว
สวัสดีตอนเช้าจ้า
สวัสดีตอนเช้าครับ
ลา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 
ลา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 
หา
หา
นี่ห้องน้ำของแม่นะ
นี่ห้องน้ำของผมนะ
อืม
อืม
นี่ลูกเลียนแบบแม่เหรอ
นี่แม่เลียนแบบผมเหรอ
นี่โดนัทของแม่นะ
นี่โดนัทของผมนะ
โอ้นี่กาแฟของแม่
นี่กาแฟของผมนะ
ฮ่า
ฮ่า
โอ้งานเยอะจังเลย
โอ้งานเยอะจังเลย
ฮะลูกไม่มีงานทำสักหน่อยลูกกำลังเล่นเกมอยู่
แม่กำลังเล่นเกมอยู่
ไม่แม่ทำงานอยู่
ไม่ผมทำงานอยู่
โอ้
เอ้า
นี่ลูกเลียนแบบแม่เหรอ
นี่แม่เลียนแบบผมเหรอ
หืมทำตามแม่สิ อ้า
โอ้
วู้ เลิกเลียนแบบได้แล้ว อืม
อ้ำ
หา นี่แม่เอง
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 นี่ลูกฉัน
นี่ลูกผม ฮ่า ฮ่า อา อา
ไม่นี่ของแม่ อ้อ
อา
ฮะนี่ลูกมาทำอะไรที่นี่
นี่แม่มาทำอะไรที่นี่
นี่ค็อกเทลของแม่นะ
นี่ค็อกเทลของผมนะ
โอ้ไม่นะ
โอ้ไม่นะ
ฮะ
หา
เลิกเลียนแบบแม่ได้แล้ว
เลิกเลียนแบบผมได้แล้ว
เอาโทรศัพท์มา
เอาโทรศัพท์มา
โอ้
เอา
แบร
แบร
วู้ในที่สุดหนีดีกว่า หา
หา
นี่รถแม่นะ
นี่รถผมนะ
โอ้ หนีเร็ว อ้า วันนี้ยุ่งจริง
วันนี้ยุ่งจริง
ฮัทชัย
ฮัทเชย
หา
หา
หา นี่แกก็เลียนแบบกับเขาด้วยเหรอ เหมียว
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 อ่าลูกรักของแม่
แย่ มาม่า นี่ของฉันนะมันอันใหญ่ไปสำหรับแก อันนี้เล็กอันนี้ใหญ่มาม่า
โอ้คริส
แม่ครับคริสเตียนต้องเรียนเกี่ยวกับเรื่องขนาด
ขนาดเหรอ ได้เลย
ไปเลย เซอร์ไพรส์ ฮ่าฮ่า
อันนี้เล็ก อันนี้ใหญ่ อันนี้เล็ก อันนี้ใหญ่
Oh no!
อันนี้แก้วเล็ก อันนี้แก้วใหญ่
แก้วยักษ์ โดนัทของผมดีกว่าไม่ของพี่สิก็ได้ ของพี่ของผม
What?
มามา มามาเย้ หาวลา
อันนี้เล็ก อันนี้ใหญ่ โอ้หนูล่ะ ไปเร็ว
ใหญ่จังเลย
อันนี้เล็ก อันนี้ใหญ่
อ้า
เล็ก โอ้ โอ้
นี่เล็ก และอันนี้ใหญ่ ไปกันเลย เจ๋ง ฉันเป็นยักษ์ไปแล้ว เฮ้อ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  อันนี้เล็ก อันนี้ใหญ่ ฮ่าฮ่า แฮมกุ๊กกู เร็วเข้า
อันนี้เล็ก อันนี้ใหญ่
ยาฮู หวัดดีเจ้าหมี
Hey!
ตื่นได้แล้ว โอ้
อันนี้เล็ก และอันนี้ใหญ่
ไม่นะ
No!
พี่ตัวหนักผมตัวหนักกว่า ยูฮู ทีนี้คริสเตียนคงรู้แล้วว่าอะไรใหญ่ อะไรเล็ก